สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ พิเศษก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาเป็นการอธิบายซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ พยากรณ์นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นการเน้นอธิบายนะครับ ด้านของปัญหาหรืออุปสรรค ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าภพอรินะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังว่าคนราศีเมษและลัคนาเมษเนี่ยมีพื้นวาสนาในด้านของปัญหาอุปสรรคเนี่ยด้านไหนบ้าง แล้วก็ควรจะแก้ไขอย่างไร คือเราควรต้องฟังคลิปนี้เพราะเนื่องจากว่า จริงอยู่ว่ามันไม่ได้มันไม่ถูกใจมันแบบ ไม่อยากฟัง แต่ตามจริงเราก็ต้องฟังไว้ เพราะว่ามันคือจุดอ่อนของเรา เพราะว่าถ้าเปิดเราอะ เปิดช่องว่างตรงจุดเนี้ยไว้นะครับ แล้วมีคนรู้เข้าเป็นศัตรูเป็น คนที่อยู่ตรงข้ามนี้ครับ เขาก็อาจจะมองเห็นช่องโหว่ของเราได้ ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ เราควรจะรู้ไว้แล้วปิดช่องโหว่นี้นั่นเองนะครับ มันไม่ได้ร้ายกาจอะไรหรอกครับ มันแค่เป็นการเตือนเท่านั้น เพราะมันยังไม่ได้เกิด ดังนั้นอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งกลัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในคลิปนี้สำหรับคนราศีเมษและลัคนาเมษเนาะ จุดกำเนิดตนุราศีเมษอยู่ทางทิศเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีเมษตรงนี้ ทีนี้เรามาดู ที่ตั้งของภพอริก่อนนะครับ ในทางโหราศาสตร์ในราศีจักรตรงนี้เนาะ ให้นับไปหกราศีจากราศีของตัวเองนะครับ เขาเรียกว่าภพเรือนที่หกนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นราศีกันนะครับ ภพอรินั่นเองเนาะ เราเคยพูดไปแล้วว่าราศีกันเนี่ยไม่ได้หมายถึงเป็น เขาเรียกว่าราศีที่ไม่ถูกกันกับตัวคุณนะไม่เกี่ยวกันนะครับ ราศีเนี่ยหลายคนหรือหมอดูเองเนี่ยก็ต้องเอามาก็ยังเอามาเล่นกันตามจริงเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า คนเมษกับคนกันเนี่ยไม่ได้ผิดใจกันครับ แต่มันเป็นดวงดาวต่างหากที่บ่งบอกถึงว่าความมีปัญหาของคุณเนี่ยมาอยู่ที่ดาวพุธนะ มันหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าคนราศีเมษเป็นคนปฏิสัมพันธ์เก่ง เข้าสังคมเก่ง แต่ก็มาระวังคำพูดการสื่อสารแล้วก็เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างหากนะครับ ที่คุณต้องระมัดระวัง หมายถึงให้ระวังดาวพุธไว้ ไม่ได้หมายถึงให้ระวังราศีกัน เข้าใจไหมครับ และให้ระวังราศีกันเมื่อมีดาวโคจรมาอยู่ในราศีกัน นะครับ เช่น ดาวประจำตัวก็ดีมาอยู่ในเรือนอริเนี่ยระวังคดีความ คอนเมษเนี่ย หมิ่นเหม่กับการเกิดคดีความง่ายที่สุดเลยครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่า ดาวพุธเป็นดาวแห่งอริ มันหมายความว่าพุธคือปาก พุธคือวาจา พุธเมื่อตกอริ ดาวประจำตัวตกอริ หรือดาวพุธตกอริ มันมักจะเกิดหมิ่นเหม่การเกิดคดีความได้ง่ายมาก เพราะว่า อริมันแปลว่า อ่าอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความเนาะอันนี้คือมันมีหลายปัจจัยแต่มันจะเกิดคดีความได้ง่ายกว่าเพื่อนเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งความรุนแรงดาวแห่งโทสะดาวแห่งอารมณ์เมื่อดาวแห่งอารมณ์เข้ามาในเรือนพุธซึ่งมันเป็นดาวคู่ศัตรูกันมันเป็นพระเคราะห์คู่วิวาทนะครับเมื่ออังคารถึงเรือนพุธก็จะทำให้ ไปถึงดาวพุธด้วยโดยตรงเลยทำให้เกิด มุมสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของการปะทะกันด้านของวาจาก็ดาวพุธคือปากพุธอังคารคือรุนแรงก็คือการพูดจารุนแรงก็อาจจะก่อเกิด ขึ้นใน เขาเรียกว่าใน อนาคตข้างหน้าหรือมันหมิ่นเหม่จะเกิดขึ้นของการเป็นคดีความเข้าใจหรือยังครับดังนั้นดาวอังคารอยู่ในราศีกันเนี่ยเป็นมหาจักรมันหมายถึงการที่แบบโต้เถียงเผ็ดร้อนนะครับการที่ทำอะไรด้วยความขมักเขม้นด้วยการที่แบบ เอ่อเหมือนกับใส่อารมณ์อะรุนแรงเข้าไปมันก็เลยเกิดคดีความเกิดขึ้นง่ายอะไรประมาณนี้ทำนองนี้เข้าใจหรือยังครับเมื่อใดก็ตามที่อังคารโคจรมาอยู่ในเรือนอริเนี่ยอังคารกำลังลงมาละนะครับใกล้ละนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังไว้เมื่ออังคารอยู่ในเรือนอริทุกๆครั้งจำไว้เลยครับอันเนี้ยมันใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับรู้ครั้งเดียวตรงเนี้ยใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับอันนี้สำหรับคน อืมทั้งเมษทั้งลัคนาเมษทั้งราศีเมษนั่นแหละได้ทั้งคู่เพราะว่า อังคารก็เป็นดาวประจำตัวอยู่ดีเนาะอ่ะประมาณนี้ ทีนี้ อริเนี่ยเป็นดาวพุธ ดาวพุธราศีกันตามจริงราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่ หมายถึงชาวราศีกันหรือคนราศีกันนะครับเขาเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาให้คุณได้ด้วยซ้ำเพราะว่าปัญหาราศีเมษเนี่ย ราศีเมษจะมีปัญหาเยอะถามว่าทำไมปัญหาเยอะปัญหาเยอะตรงเนี้ยมันมันหมายถึงว่าเราอะเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะเราอะไปเจอคนมากหน้าหลายตา สาชาเป็นดาวพุธเหมือนกันเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า คุณเนี่ยปฏิสัมพันธ์เก่งคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบ adventure ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวชอบ เอ่ออะไรที่หมายถึงไม่อยู่นิ่งกับที่อะครับเพราะคนเมษเป็นคนขี้เบื่อหยุดนิ่งไม่ได้หยุดนิ่งไม่เป็นนะครับก็ต้องเคลื่อนที่ดังนั้นดาวพุธเนี่ยจึงหมายถึงการสื่อสารเดินทางเดินทางและสื่อสารไปด้วย อ่าถามที่ถามทางถามไปหมดนะครับคุยกันไปหมดเก่งในเรื่องการสื่อสารเห็นไหมครับเด่นเรื่องการสื่อสารแต่เมื่อคนมากคนก็มากความก็นี่ไงก็ปัญหาพูดเยอะพูดแยะมันก็เกิดอ่ะไม่ถูกใจใครบ้างแหละ พูดด้วยความรุนแรงบ้างแหละกระโชกโฮกฮากบ้างแหละคนเมษเนี่ยเป็นคนที่อันนี้ต้องไปดู ตำแหน่งของอังคารครับว่าอังคารของคุณเด่นแค่ไหนถ้าอังคารยิ่งเด่นก็ยิ่งเจ้าโทสะถ้ายิ่งอังคารด้อยเท่าไหร่ก็โทสะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าโทสะจะน้อยลงนะหมายความว่ามันต้องดูดาวคู่ศัตรูดาวบาปประเคราะห์ร่วมด้วยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมีเกณฑ์ร้ายถึงหรือเปล่าของดาวอังคารอันนี้มันดูเยอะครับแต่เอาเป็นว่า ถ้าอ่อนก็ไม่ได้แปลว่าดาวอังคารจะ ไม่รุนแรงนะไม่ไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นนะครับแต่แค่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งแต่หมายถึงอาจจะมีความรุนแรงอยู่ในตัวก็ก็เป็นไปได้เพราะว่าดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็คือหมายถึงเป็นคนอารมณ์รุนแรงอยู่แล้วแต่อาจจะแสดงออกมาแล้วแต่กาลเทศะอยู่ที่ดาวอื่นเนี่ยมาข่มหรือเปล่าถ้าดาวสมมติว่าดาวอังคารไม่ได้เด่นมากแต่มีดาวแบบสุภเคราะห์เด่นเยอะเลยในดวงชะตาอ่ะอาจจะเป็นคนเรียบร้อยอาจจะหมายถึงว่าเวลาโกรธเท่านั้นนะถึงจะรุนแรงอะไรแบบนี้ครับผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ดาวประจำตัวเป็นดาวสุภเคราะห์ส่วนดาวตนุเศษเนี่ยเป็นดาวอังคารผมก็จะเป็นคนที่ข้างนอกอ่ะพูดจาแบบนี้แหละครับอ่อนหวานนุ่มอ่ะแบบนิ่มๆพูดจานิ่มๆพูดจาแบบ เอ่อเบาๆนะครับพูดจาเพราะๆแต่เวลาโกรธเมื่อไหร่ไม่ได้พูดหยาบแต่เวลาโกรธเมื่อไหร่ก็จะพูดจารุนแรงเหน็บแนมหรือไม่ก็พูดจาแบบให้คนมันจี๊ดใจดำครับเออนั่นแหละประมาณนั้นผมจะเป็นคนที่แบบขยี้ให้คนพูดแบบเจ็บใจแบบ แบบคำพูดก็เชื่อเฉือนคนได้อะไรประมาณเนี้ยผมจะพูดประมาณนั้นนะ ก็พูดปมด้อยพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดอย่างนั้นไปเลยคือมันจะเป็นอีกคนคนหนึ่งเพราะว่า แสดงการแสดงออกของเราจะไม่เหมือนกับภายในคนราศีเมษเนี่ยก็ต้องไปดูตนุเศษด้วยว่าดาวตนุเศษคือดาวอะไร ถ้าดาวอังคารก็เหมือนผมนี่แหละก็รุนแรงนะครับพูดจารุนแรงโกรธโมโหโวยวายง่ายนะครับก็จะเป็นแบบนั้นเนาะแต่ถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์ก็จะอ่อนลงแปลว่า ภาพลักษณ์ออกดูรุนแรงนะขวานผ่าซากนะแต่ตามจริงไม่มีอะไรข้างในคือหมายถึงไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดมากก็แค่พูดพูดออกไปแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะดูรุนแรงคนอาจจะติดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีสำหรับเราได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะมันคือ first impression ไงครับเออสิ่งที่คนดูเห็นแวบแรกอ่ะเขาก็จะจะแบบตัดสินเราได้แล้วอ่ะพูดง่ายๆถูกไหมครับมันคือการคือคนบางคนเขาตัดสินแต่ภายนอกหลุดแบบรวดเร็วไปเลยก็มีบางคนก็ลึกถึงข้างในว่าเออต้องคบก่อนดูก่อนมันก็แล้วแต่กรณีเนาะเอออันนี้ก็ต้องว่ากันไปทีนี้ เรามาพูดต่อเรื่องของเอกสารเนี่ยต้องดูดีๆคนเมษเนี่ยคนเมษเนี่ยมักจะเป็นดาวอังคารใช่ไหมก็คือมักจะเป็นคนที่ อาจจะทำอะไรด้วยความรวดเร็วเกินไป ร้อนแรงเร็วอะครับคนเมษอาจจะร้อนแรงเร็วมากกว่าชาวบ้านหน่อยก็ระมัดระวัง เมษเนี่ยไม่เหมือนพิจิกนะครับ เมษเนี่ยเวลาโกรธเวลาโมโหนี่แสดงออกมาโดยตรงแต่พิจิกจะเก็บไว้จะไม่เหมือนคนเมษนะครับทางที่อังคารเหมือนกันเนี่ยไอ้เราต้องแยกให้ออกนะคือ หลายคนจะคิดว่าราศีเหมือนกันเนี่ยพฤหัสกับพฤหัสเหมือนกันเนี่ยต้องเหมือนกันใช่ไหมไม่เหมือนกันนะครับ เออไม่เหมือนกันไอ้ธนูเนี่ยจะศีลธรรมทางพุทธศาสนาจ๋าเลยอะแต่ทางมีนเนี่ยอันเนี้ยมันมันหมิ่นเหม่กับคำว่าเข้าทรงด้วยหมายถึงว่าชอบในสิ่งที่เป็นไสยศาสตร์แล้วก็ ทางพุทธศาสนาด้วยอันนี้แล้วแต่คนนะครับมันมันเป็นปลาสองตัวไม่ใช่ปลาตัวเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยความคิดลังเลสับสนมันหลงผิดได้ง่ายไม่เหมือนกับคนธนูที่แบบ เขาเป็นคนครึ่งมาก็ตามแต่เขาคือการรวบรวมอืมแต่มีเนี่ยเป็นการแตกแยกอ่าเห็นไหมไม่เหมือนกันนะครับไอ้เราต้องรู้ด้วยนะอย่างพุทธพุทธไม่เหมือนกันนะครับมิถุนกับกันเนี่ยไม่เหมือนกันนะอืม อันนี้พูดแต่ปากอันนี้พูดด้วยทำด้วย พูดจริงทำจริงนะครับเห็นไหมมันต่างกันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยสุขพฤษภกับสุขตุลไม่เหมือนกันอันนี้สุขโภคทรัพย์อันนี้สุข เอ่อความรักความใคร่นะครับหรือเรียกว่าอารมณ์นั่นเองเพราะเป็นธาตุลมอ่าเห็นไหมครับอันนี้หนักแน่นเป็นโภคทรัพย์เพราะเป็นธาตุดินเห็นหรือยังดังนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่าคิดว่าเหมือนกันแล้วจะเหมือนกันไม่ใช่เนาะเพราะว่าไม่งั้นเขาคงไม่แยกราศีอะครับไม่งั้นเขาคงรวมเป็นราศีเดียวกันเนาะอ่าประมาณนี้ทีนี้ ยังไม่หมดเวลาดาวพุธเนี่ยเป็นอริก็ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาการสื่อสาร คนเนี่ยเราเลือกเลือกมากไม่ได้หรอกเราเข้าสังคมเราก็ต้องเจอใช่ไหมครับวิธีการแก้คือเลือกคบคนแทนนะครับในเมื่อคนเข้ามาหาเราเยอะแยะมากมายหรือเราต้องไปเจอ ปฏิสัมพันธ์กับคนมากมายก็ มี connection เยอะก็ดีแต่มากคนก็มากความอย่างที่บอกไปก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยคนไหนที่มันดูแบบแปลกๆดูไม่น่าไว้ใจก็ ปลีกตัวออกห่างอย่าไปเข้าใกล้เขาเนาะ เอ่อแล้วก็ พยายามฝึกอารมณ์ควบคุมจิตใจให้มากนะครับอย่าพยายามใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งให้เราใช้สตินิดนึงเพราะว่า คือเราต้องฝึกครับถ้าเราไม่ฝึกเป็นนิสัยมันก็จะเคยตัวมันก็จะเป็นอย่างนั้นของเราไปเรื่อยๆถูกไหมครับแต่เราต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ลดความร้อนแรงเร็วของตัวเองเนี่ยลงบ้างเพราะไม่งั้นอาจจะทำให้ ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากๆเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวปัญหาก็มาเดี๋ยวปัญหาก็มา คือหลายคนเนี่ยอาจจะแบบโวยวายเวลามาดูดวงกับ หมอดูก็จะชอบโวยวายว่าปัญหามันไม่จบไม่สิ้นมันเยอะมันแยะแต่บางทีเราต้องดูตัวเองด้วยว่าเราอะ เป็นผู้ก่อปัญหานั่นเองหรือผู้อื่นเป็นคนทำให้อันนี้ผมก็ยอมรับนะว่าปัญหาผมก็เยอะแต่ผมมักจะเจอปัญหาจากชาวบ้านไม่ใช่จากตัวเองเพราะว่าตัวเราเนี่ยพยายามเซฟตัวเองแล้วพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ไป ไปยุ่งกับใครไม่คือผมเป็นคนสันโดษมากๆเพราะว่าผมพยายามจะไม่ยุ่งกับใครเพื่อให้ปัญหามันน้อยที่สุดแต่ขณะนั้นปัญหาก็ยังวิ่งเข้ามาหาผมอยู่ได้เรื่อยๆไม่ไม่มีวันจบวันสิ้น คือเรารับฟังปัญหาชาวบ้านนี้ยังไม่เท่าไหร่นะพอได้ตังค์อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเลยไม่ไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ปัญหาเยอะเนี่ยมันหมายถึงปัญหาส่วนตัว ที่อาจอย่างเช่น ผมอยู่ของผมดีๆใช่ไหมอยู่ในห้องไม่แทบวันๆนี้แทบจะไม่ออกไปไหนอะ แล้วก็อยู่ดีก็จะชอบมีคนเผา เผาขยะหรือเผาอะไรสักอย่างแล้วก็จะมีควันแบบเยอะมากแล้วจังหวัดผมมันหนาวเนาะ ก็จะชอบมีการเผาเกิดขึ้นขนาดฝนตกเขายังเผาได้เลยผมก็งงเหมือนกันว่ามันเปียกนะมันเผาได้ยังไง มีคนบอกว่าน่าจะเผาในที่ร่มอืม ก็ก็เอาเป็นว่า คือเราเป็นภูมิแพ้ไงเราเซนซิทีฟกว่าชาวบ้าน เป็นหนักกว่าชาวบ้านบางทีผมต้องปิดหน้าต่างคือห้องนี้อับไปหมดเลยนะคือเปิดอะไรไม่ได้เลยคือแบบเราต้องเราไม่มีแอร์ด้วยนี่คือสำคัญเลยคือไม่มีแอร์เราไม่สามารถแบบอยู่ในห้องนานๆได้มากเพราะว่ามันไม่มีอากาศหายใจ และสักครึ่งชั่วโมงพอได้แต่ถ้าเกินครึ่งชั่วโมงมันมากเกินไปแล้วแล้วบางทีอ่ะวันละหลายรอบคือผมไม่ไหวคือวันละหลายรอบ แล้วก็มีทุกวันด้วยผมก็เลยแบบแต่เดี๋ยวช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีขึ้นหน่อยคือแบบน้อยลงหน่อยแต่ก่อนนี่แบบโอ้โห คือหน้าหนาวนี้คือแทบจะไม่ต้องเปิดหน้าต่างเลยคือแบบต้องอับอยู่ในห้องบ่อยแต่โชคดีที่อากาศมันเย็นไม่งั้นเราคงอยู่ในห้องนานๆไม่ได้มันคือขาดขาดอากาศหายใจตายก่อน คือเป็นอย่างนั้นเลย คือแบบเนี่ยแหละผมก็ไม่เข้าใจว่า มันเวรกรรมอะไรนักหนาที่เราต้องมาเจอทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยนะเออแต่เราก็ได้แต่คิดว่าเออมันคงเป็นกรรมเก่าแต่กรรมเก่านี้ตัวนี้มันไม่ make sense เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ไงว่าเราไปทำอะไรเขาจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นกรรมใหม่แต่เขามาผูกกรรมกับเราเองเอออันนี้เราก็ไม่รู้เนาะดังนั้นเราจะโทษแต่กรรมเก่าตามกรรมเก่าอย่างเงี้ยอย่างเดียวไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นกรรมเก่าหรือกรรมใหม่กันแน่นะครับ อ่ะประมาณนี้ดังนั้นคนเมษเนี่ยก็ระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยก็คือเรื่องการสื่อสารและคำพูดนั่นเองเนาะและวงท้ายวงเล็บไว้ด้วยว่าเอกสารต้องระมัดระวังทำอะไรดูดีๆให้รอบคอบรัดกุมครับแล้วเราจะได้ไม่มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตมากจนเกินไปเพราะคนราศีเมษวิ่งชนปะทะทุกอย่างครับไม่กลัวไงคุณเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงดังนั้นเนี่ยจึงไม่กลัวสิ่งใดแต่พอเราวิ่งปะทะทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาจะเกิดก่อนเสมอเพราะเราวิ่งเข้าไปหาใส่มันโดยที่เราไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดไว้ก่อนอันเนี้ยก็จะทำให้ปัญหาเกิดแต่ถ้าจะดีกว่าไหมเราคิดก่อนที่จะวิ่งเข้าไปหาแล้วปัญหานั้นอาจจะไม่ได้รุนแรงจนเกินไปแก้ทันแก้ได้สุดท้ายก็จะรับผลดีตามที่คาดหวังนั่นเองเนาะอย่าลืมว่าคุณได้เร็วกว่าชาวบ้านทุกอย่างแต่ก็ปัญหาเยอะกว่าชาวบ้านเช่นเดียวกันต้องมานั่งแก้หรือต้องมาเจอปัญหาเยอะกว่าชาวบ้านเช่นเดียวกันอันนี้เป็นดาบสองคมนั่นเองครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ